อย่างที่ผมบอกดูคิ้วเขาสิครับเข้มมาตั้งแต่เกิด แต่ผมไม่เหลือแล้ว
พ่อเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใครอ่ะ
ทางด้านนู้นไหมทางด้านนู้นไหมทางด้านนู้นโอ้ยมาถึงก็ลวนลามกันเลยเหรอครับ
ไม่เอา ว่าใครจะงานดีขึ้นเยอะเลยเนาะเธอเนี่ยใครเนี่ย
ใครอะเปิดไหม
เปิดเลยเหรอจริงเหรอใครอ่ะ
เปิด แสดงเป็นไงครับสวัสดีครับคุณธันวาสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม สวัสดีเป็นไงครับเซอร์ไพรส์ที่เตรียมไว้ให้เฮ้ยถ้าผมจับนี่ไฟจะดูดไหมฮะ
ขอบคุณนะคะคันปากที่เอาใจผู้สูงอายุในวันนี้นะคะ
เราต้องมีแว่นนะ โอ้ ทีมงานมาหลังช่วยเตรียมมาอีกคนนึงให้มาดูแลผมส่วนตัวด้วยนะฮะอันนี้คุณเชียร์เขาไม่ติดต่อกับผมแล้ว
อะไร น่า
เฮ้ยนั่นมือนั่นมือเหรอครับ ผมนึกว่าไม่ใช่มือ
เหมือนฝรั่งที่ฝรั่ง
อ่ะ
เออ
นะนี่โทรไปกิ้งเดียวเนี่ยพอบอกว่าวันนี้ธันวาช่วยมาคันปากหน่อยตอนแรกลังเลไม่ตอนแรกลังเลแต่พอบอกว่าถามก่อนเอ้ยใครเป็นพิธีกรครับ เชียร์ที่คำพร คำเดียวเท่านั้น โอ้โห ไปเดี๋ยวผมทำรายการต่อเองพวกคุณไหนคุณบอกคุณเตรียมของอะไรไหมคุณธันวาไหมเหรอ
นี่ดิฉันเตรียมมาเลยนี่เห็นไหม
โอ้ ตาย หอมไหมอ่ะ หอมไม่หอมต้องดมดู
ไม่ได้ดมใครนะดมนี่
อย่าเลยครับ
เออน่ารักมากเลยจริงเหรอนี่วันนี้ธันวา ละครนี้ของ
ตอนนี้ถ่ายละครมีเวลาว่าง
ที่สลับ
ว่าง คือไม่ต้องธุระกับพี่เลยจังหวะนี้เคลียร์ที่คำพรทุกอย่างเลย อ่ะ เดี๋ยวก่อนเราคุยกับธันวาเต็มๆนะครับธันวาอยู่กับเราก่อนแล้ว